สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อวันนี้จะ มากินต้มไก่บ้านผัดเผ็ดไก่บ้านที่แถวโคราชครับแถวจังหวัดนครราชสีมา อ่าซึ่งร้านนี้ เป็นร้านครัวเดชาครับเนี่ยนะครับ เป็นร้านครัวเดชาซึ่งผมมาจากกรุงเทพแหละนะครับ มาจากกรุงเทพก็จะกลับบ้านทางกาฬสินธุ์ครับ ไปธุระมานะครับ เนี่ยร้านเขาเนี่ยครัวเดชาเนี่ยมีหลายอย่างมีผัดเผ็ดไก่บ้านกะเพราหมูกรอบมี มีสุกี้ทะเลคะน้าหมูกรอบมีหมดนะแล้วก็อาหารที่ประเภท ต้มต้มไก่บ้านก็มีนะครับ นะครับผมก็เลยชอบอ่ะเห็นเขาติดป้ายมาตั้งแต่โน่นอ่ะอยู่ข้างทางโน่นเนี่ยผมขี่รถมาจากกรุงเทพก็จะกลับจะกลับบ้านนะครับทางกาฬสินธุ์ เออก็เลยเห็นติดป้ายผ่านก็เลยเออ น่าสนใจร้านนี้ก็เลยมาถ่ายลองดูซื้อกินนะบรรยากาศนี่ ติดถนนครับร้านเขาครับ ถ้าเลยทางขอนแก่นมาจะไปทางโคราชเนี่ย ร้านเขานี่ก็จะ อยู่ฝั่งขวามือครับ ติดถนนเลยนะครับ ติดถนนฝั่งขวามือ มองมาได้ก็เห็นร้านเขานะครับ อยู่ติดถนนนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเขาครับเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับ ในร้านนี้นะครับ ก็มีขนมมีอะไรขายด้วย มีขนมมีอะไรขายด้วยร้านเนี้ย นะครับ นี่ครับ แต่ว่าในร้านนี้จะไม่มีข้าวเหนียวใช่ไหมครับไม่มีข้าวเหนียว มีข้อข้อก็ก็จะไม่มีข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเจ้านะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครที่อยากมากินมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
เผื่อ
สองหกห้า สามแปดหกหนึ่งค่ะ
ครับผมตามเบอร์โทรนั้นเลยนะครับโทรมาได้เลยเราจะมาดูว่าการทำไก่บ้านเป็นยังไงร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนผมยังไม่เคยมาถ่ายทำ <laughs> เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก <laughs> นะครับ
ไก่บ้านนะคะ
โอ้เหรอ ไก่บ้านในวันติดการต้มนี่ใส่หม้อทางนี้เลยเหรอครับ
เอ่อเราจะต้มก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้
อ๋อ อ๋อเราจะต้มก่อนอ๋อเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราใช้เป็นไก่บ้านแท้เลย
ใช่ค่ะ ไก่บ้านแท้
อ๋อ ไก่บ้านแท้นะครับท่านผู้ชม อืม แต่ว่า อ่าร้านนี้กับข้าวเยอะนะครับหลายเมนูทีเดียวทั้งพวก ส้มตำพวกตำปูปลาร้ามีหมดตำไทยนะก็มี พวกตำหอยแครงตำหอยดองก็มีเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวมันจะถ่ายป้ายเมนูให้ดูนะท่านผู้ชม มีหลายประเภทเลยเมนูนี้มาร้านนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่ๆครับพวกยำรวมยำทะเลก็มี ครับ อันนี้ผมจะสั่งสองเมนูนะครับ ก็คือผัดเผ็ดไก่บ้าน และต้มไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้าน
อ่า อันนี้กำลังทำอะไรครับผัดเผ็ดหรือไงครับ
ผัดเผ็ดไก่บ้านค่ะ
อ๋อผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เนี่ย โอ้โห ใส่เครื่องมีมะกรูดมีตะไคร้
ตะไคร้ข่าค่ะ
มีข่า แล้วก็พริกพริกดิบใช่ไหมพี่
ค่ะพริกดิบพริกแกงค่ะ
พริกดิบพริกแกง
กระเทียม
โอ้
ตามด้วยกามปูนะคะ
อ๋อตามด้วยนั้น อืม ทุกครั้งลูกค้าเต็มร้านหรือเปล่าครับพี่ขาย
ก็เต็มร้านค่ะ
ช่วงจะเป็นช่วงเที่ยงเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบขายเด็บขายดีเลยเหรอครับ <laughs> อ๋อ
<laughs> ก็พอได้
โอ้ ครับ นี่แหละครับแบบเพิ่นมีอาหารบ้านๆหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ มีผัดหมูป่าก็มีนะคะ
ผัดเผ็ดหมูป่าก็มีนะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ถ้าใครมากินนี่จะห่างจากเมืองพลแค่ประมาณหกสิบกิโลแหละครับหกสิบห้ากิโล
ค่ะ
ถ้าจะเลยจากขอนแก่นจะไปทางโคราชนะครับ ทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ ใส่ไปก่อน
อ๋อใส่ใบกะเพรา
ค่ะ
อืม รู้สึกว่าสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าดู ถ้าใครมาไม่เป็นเนี่ยโทรบอกไอ้นั่นเลยครับโทรโทรถามได้เลย เพราะว่าเจ้าของร้านนี่บอกเบอร์โทรไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับ มานี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอครับ <laughs> เราต้องถามถามเบอร์โทรด้วย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่คือเสร็จนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะท่านผู้ชม
ก็ใส่จาน
อ่า เรามาดูกัน นี่ครับ โอ้โห
น่ากินนะคะ
นี่ นี่ครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นผัดเผ็ดไก่บ้านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะรอเราจะรออีกเมนูหนึ่งต้มไก่บ้านนะครับ อ่า ต้มไก่บ้านอีกเมนูหนึ่ง เนี่ยต้มไก่บ้านครับ
หมูกรอบนะเดจิ
ค่ะ
ข้าวต้มไก่บ้านนะคะ
ต้มไก่บ้าน จะมีการใส่มะขามเปียกคือมะขามแห้งข่านะครับก็ใบมะกรูดพวกตะไคร้ นะครับท่านผู้ชม
นี่แหละกะเพราหมูกรอบ
เดี๋ยวใส่หอมหัวใหญ่เข้าไป มะเขือเทศลงไปนะครับ ตามด้วยพริกดิบ ที่ตำแล้ว นะครับ แถวนี้มันแถวหมู่บ้าน อะไรครับเขาเรียกพอรู้ไหม
อ๋อตลาดแคค่ะ
ตลาดแคโอ้ อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ
ในเขตโคราชนะครับ แต่ว่าต้มต้มต้มไก่บ้านนี่บ่ได้ใส่แบบข้าวมันมาแบบนี้
ใส่อะไรนะคะ
มันบ่ได้บ่ได้ใส่แบบข้าวมันมาแบบนี้ใบมะขามอ่อนไม่ได้ใส่เนาะ
บ่
แต่
ไม่ค่ะเป็น
มี
อ๋อ
มะขามเปียก
อ๋อเป็นมะขามเปียกมะขามแห้งเนาะครับ
ค่ะใช่
อ๋อ ก็คำผมต้มกินอยู่บ้านไม่ใส่ใบมะขามอ่อน
แถวนี้หา
หายาก
<laughs> อ๋อมันหายากจริงอะอันนี้ก็ตามด้วย
ยาก
ใบกะเพรา
ใบอะไรครับเนี่ยใบกะเพรานะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ตามด้วยพริกพริกแห้งทอดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าพริกพริกแห้งทอดครับตามไป เอ่อ
ก็บีบมะนาวใส่ตามหลังนะคะ
อ๋อนะครับอืม
ก็ใส่
ครับเชิญครับ นี่ครับต้มไก่บ้านเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับอ๋อเรียบร้อย
มะนาวใส่
เรียบร้อยครับ ก็บีบมะนาวไปตามท้ายเพื่อให้มันส้มนะครับผมท่านผู้ชม
เพื่อให้มันต้มนะคะ
<laughs> ครับผม นี่บรรยากาศในร้านเนี่ยประมาณนี้ครับสะอาดเรียบร้อยดีเดี๋ยวเราเราไปดู เมนูครับป้ายเมนู เนี่ย ป้ายเมนูเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ย ก็ จะมีป้ายเมนูอีกอยู่ครับเนี่ยอยู่ในร้านเขาเนี่ย ก็มียำมีอะไรด้วย อันนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำเดินเข้าไปได้ครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ป้ายเมนูเมนูราดข้าวครับเนี่ย แล้วก็ส่วนส้มตำเนี่ยครับเมนูส้มตำ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ในร้านเขา ร้านเขาก็เหมือนว่าแหละประมาณนี้ครับก็สะอาดสะอาดดีครับร้านเขาครับ น่ามานั่งรับประทานครับ ขี่รถผ่านไปผ่านมาติดถนนจอดกินได้เลยมาซื้อกินได้เลย นะครับมีลานจอดรถข้างหน้านี่ก็จอดได้สบาย นะครับ ลานจอดรถข้างหน้าจอดได้สบายเลย ร้าน นี้ครับ มีน้ำเครื่องดื่มขายเหมือนกัน น้ำเครื่องดื่มก็มี ครับเดี๋ยวเรามากินกันครับเรียบร้อยแล้ว ต้มไก่บ้านเรา อันนี้เป็น ผัดเผ็ดไก่บ้าน อ่ะ ชิมดูหน่อย โอ้จำเลย สุดยอดมากครับ อร่อยจริงๆแซ่บครับแซ่บ
ผัดไก่บ่เนี่ย
อืม
ผัดไก่บ่
เอาเพชรบ้าน
โอ้แซ่บว่ะ ไก่บ้าน ไก่บ้าน
นะ โอ้โหจ้าเกินมาราคาเลย
ได้ไร ได้ไรเขาเขาไปกินที่วัดเลย มองวัดได้ไรเขามองวัด
นั่นว่ะ
วัดได้หน่อย
ผัดเผ็ดไก่บ้านก็อร่อยครับ รสชาติพอดีไม่ต้องไปเติมอะไรเลย อืมลงตัวดี เนี่ยกระดูก เข้าเครื่องแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ผัดเผ็ดไก่ป่าเอ้ยผัดเผ็ดไก่บ้านนี่ รสชาติพอดีครับ ปกติต้องกินกับข้าวเหนียวครับอร่อย <laughs> แต่ผมถามมาแล้วไม่มีข้าวเหนียว <laughs> มีแต่ข้าวเจ้าครับ ผมก็เลย เออ แต่ว่าไม่เป็นไร อืม แต่มันนัวดีเย็นไปเดียว
ทุกจอบก็
อืม
โอ้ยจานอย่างอิ่มเลย เอาจานนึงมา
นะ
เพื่อหอยหัวจานมา แต่เดี๋ยวอิ่มเลย พัดแคบ
ฮะ
พัดแคบดู
อืม
ปลาทานะ
เจ้าเจ้าเอาอีกว่าเขา
พอแล้ว
ต้มไก่กับเสี่ยวนี่
อืมมันซุป
ย่ายครับเขาเจ้าและจานนึงครับ กินให้อิ่มเลย เมื่อคืนนี้ ผมออกมาจากกรุงเทพ ประมาณสักช่วง บ่าย บ่ายสามบ่าย บ่ายสี่โมงแล้วก็ขับรถมาถึงโคราชนี่ผมพักครับพักอยู่โคราชว่า เสียค่าเช่าห้องพัก พักแมนชั่นอยู่โคราชนะครับ ก็ ก็เลย เพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อกี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เพิ่งออกมา <laughs> ว่าจะรีบกลับบ้านกันเป็นห่วงบ้านนะ ว่าจะเข้าไปเที่ยวงานไหมต่ออยู่ งานไหมที่ในจังหวัดขอนแก่นครับเดี๋ยวนี้เขาจัดแล้ว อันนี้เข้าทางขอนแก่นพอดี คืนนี้มันค่ำมันมืดอ่ะมาถึงโคราชมืดพอดีมืดประมาณสามสี่ทุ่ม ก็เช่าแมนชั่นห้องพักเลย <laughs> เสียค่าเช่าไปเมื่อคืนนี้ ครับ
กินมาได้หลาย
เออ
กินมาหลาย
แต่ก็ดีที่พักครับติดแอร์แต่ไม่เปิดแอร์อากาศมันเย็น อากาศหนาวครับ กว่าจะหาที่เช่าเจอแล้วก็ขี่รถอ้อมเมืองในเมืองโคราชเมื่อคืนมีแต่ที่พักเต็มไปหมดแล้วเต็มก็ไปหาตรงใหม่ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าหอพักมันเต็มครับหอพักที่ที่เขาให้คนเช่าอยู่ แต่ก็เจอแมนชั่นนี่แหละว่างตรงเดียวก็เลยพักเมื่อคืนนี้ กว่าจะหาที่พักเจอโอ้โห คืนนี้ ใกล้จะถึงเมืองพลแล้ว อีกหกหกสิบกว่ากิโลก็ถึงเมืองพลขอนแก่นแล้ว ครับ อำเภอเมืองพล แต่ก็มีคนขับรถให้ผมอยู่ <laughs> นะก็ยิ้มหรอวะ เจ้าเจ้าก็กินกินน้อยผมไม่เดียว
ฮะ
เจ้าก็กินน้อยผม
กระเพาะอาหารอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยรับ ไม่ค่อยไม่ค่อย
อืม
น้ำมันกิน ตอนนี้กระเพาะไม่ ต้องทายพยาธิมัน พยาธิ คือพยาธิไอ้กินไม่ค่อยไร ตีบตั้งสมัยเขากินเขากินเรา เมื่อกี้กินหลายๆอย่างนะ กินหมด ผัดไก่บ่เลย ผัดพริกแกงไก่ พริกแกงไก่
โอ้อร่อยมากครับ อืม เมนูนี้นอกเหนือจากนี้ก็มีแล้วร้านนี้ พวกผัดพริกแกงพวก ผัดพริกเผา ทอดกระเทียมสุกี้คะน้ามีหมด เพศพวกหมูกรอบกุ้งปึกปลาหมึกเนี่ยนะครับ ปลาดุกกรอบนี้ก็มีนะครับร้านนี้โอ้มีมีหลายอย่างครับ มาเรียกกินดูได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมเดี๋ยวอันนี้มันก็หมดแล้ว กินมันหมดเกลี้ยง <laughs> วันนี้ก็หมดเกลี้ยงเลยโอ้โหไม่เหลือ ไม่เหลือแม้แต่ตอนเดียวอร่อยมากจนแซ่บมากจนไม่เหลือครับ แต่ชอบกิน ต้มไก่บ้าน แซ่บครับ โอ้ยออกเปรี้ยวๆครับ